ปกติแล้วไฝเนี่ยค่ะ ถ้ามันขึ้นโดยทั่วไปอาจจะแบบอาจจะมาออกได้ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่สวยนะคะ แต่ถ้าห้าแบบนี้คุณหมอแนะนำนะคะว่าควรจะต้องกำจัดค่ะ อย่างไรบ้างนะคะ หนึ่ง คือไฝโตเร็วนะคะ มีอัตราการโตเร็วหมายความว่าภายใน หนึ่ง เดือน สอง เดือนหรือไม่กี่เดือนเนี่ยขยายขนาดเร็วมากนะคะ สอง มีสีดำเข้ม ดำสนิท ดำแบบดำปีดำแบบผิดปกตินะคะ สาม ค่ะ ไม่มีขอบเขต ไม่กลม แล้วก็ไม่เรียบ ขอบเขตไม่ชัดเจน ขรุขระนะคะ อย่างที่สี่ค่ะ นูนตรงกลาง ขรุขระ บุ๋มลงไปเลย แล้วก็บุ๋ม แล้วก็เป็นวงรอบๆนะคะ อย่างที่ห้า อย่างสุดท้ายค่ะ มีเม็ดเล็กๆกระจายรอบเม็ดใหญ่ๆ อ่า ถ้าเรามีไฝและมีลักษณะของ ห้า แบบเหล่านี้ที่คุณหมอพูดไปแล้ว แนะนำว่าควรไปปรึกษาแพทย์และควรกำจัดออกนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องของคุณหมอเบนนะคะ กดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ให้คุณหมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ